หาเลาะก่อน อือฮึ สบายดีสบายดีพี่น้อง พามาเลาะตลาด ตลาดอเมริกา มาเลาะเบิ่ง เลาะตลาด ตลาด Walmart อยู่อเมริกา เป็น แนวใดล่ะบัดนี้ ตลาด Walmart อืมหมากอิหยังล่ะบัดนี้ อืม เอาหยังจั่นใช้ ฮะ บักนาว ว้าสิโถ่ เลาะเลาะเลาะตลาด มีผักอิหยังแหน่นี่ว้าสิโถ่อันนี้แม่นโซนโซนผักเนาะ โซนผักมีเบิดนี่ ผักหอมบัวผักอิสัง กินกับลาบกับก้อย ผักหอมบัวนี่ขาดบ่ได้เนาะจั่งใส่เนาะ อ่า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเรา ทักทายสบายดี พามาเลาะตลาด Walmart อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเรา พามาเบิ่ง มะเขือมะแข้งแต่ว่ามีแต่ของสไตล์อเมริกาของลาวเราบ่มีเนาะ มันบ่แม่นร้านเอเชีย เอามะเขือจักแม่นมะเขืออิสังบุ
ทีแรกก็คิดว่ามันหอมป้อม
เออพี่เด้หอมป้อม
เออแม่นเด้อ
เออหอมป้อมอยู่พี่
เอาไปเด้อ
เบี้ยตุกเบี้ยเบิดอะโอ้ย แม่นอยู่บ่ล่ะบัดนี้
เน่าเลย
หอมป้อมก็เน่าเบิดอะ ซ้ำได้ขายเนาะ พาพี่พาน้องมาเลาะตลาด Walmart ตลาดเออัน ของคนอเมริกา คนทั่วไป เลาะซื้ออาหาร
จำเป็นแล้ว
โอ้คือมาเน่าเบิดอะ
เออเน่า
<laughs> อืม เลาะเบิ่ง อ่า บรรยากาศ บรรยากาศ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง อืม ประเภทอาหารเด้อบัดนี้ <laughs> ได้แล้วบ่ <laughs> อืม อันนี้แม่นพวกโซน โซนอาหาร บรรยากาศ บรรยากาศ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกัน บักนาวของเจ้าบ่นี่
เออ คนละรอบ
คนละเลาะกันตินี่ ข้อยก็ว่าอยู่ เฮ็ดจั่งใดเอ้า
เออเองละเองละเอาไปจับเอา
อืม ตัวนี้แม่น แม่นโซน โซน เอ่อ ขายพวกซี้นพวกอาหาร อาหารเป็นซี้น ส่วนหลายสิบ่ค่อยมีคนนั่งขายคืออยู่บ้านเราเดะ เออ เขาสิวางไว้ตามชั้นตามอันนี้ แล้วแต่เราสิเลือกเอา เรามักอันใดเราก็เลือกเอา เออ บ้านเราจะมีคนมานั่งขาย แต่ว่านี่จะบ่มีเนาะ เออ จะแตกต่าง เขาจะจัดไว้ใส่ในตู้ในหยังไว้ เอา พ่อแม่พี่น้องเรามาเห็นวิดีโอนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อเนาะ ทักทาย เดี๋ยวสิพาไปหาแนวรองคอก่อนจักหน่อย เออ รองคอแม่นหยัง หาซื้อเบียร์มารองคอก่อน อืม อันนี้แม่น เอ่อ แม่นโซน ประเภทเครื่องดื่มเนาะ ประเภทเครื่องดื่ม โซนในโซนนี้ อืม บรรยากาศยามแลงเขาก็จะมาซื้อช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ ตลาด เพราะว่าจะมี วันเสาร์วันอาทิตย์สิมีคนหลายกว่า กว่าวันธรรมดา เพราะว่าเขาจะมาซื้อ ซื้อไป เอ่อ เฮ็ดอาหารการกินไว้ เตรียมไปเวียกเนาะ บัดนี้สิไปหาเบิ่งเลาะเบิ่งส้งซื้อเบิ่งส้งก่อน ส้ง เพราะว่าส้งขาด บ่มีส้งนุ่ง เฮ็ดเวียกมาส้งขาดสี่ห้าตัวแล้ว ก็เลยมาหาซื้อส้งไปนุ่งอีกก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเราเห็นแล้วก็ฝากกดติดตามนำเด้อ ทักทายสบายดี สิมาพาไปเบิ่งว่าอาหารอยู่นี่เขาจะรวมกันเลยเนาะ เป็นอาหารการกิน เป็นเครื่องใช้ครัวเรือน แล้วก็ เอ่อ รวมกันเบิดเนาะ ทุกอย่างเสื้อผ้าอาภรณ์ก็อยู่ในนี้ แต่ว่ามันจะอยู่คนละโซน โซนไผโซนมัน แล้วแต่ชื่อมันแม่นตลาด Walmart เนาะ ตลาด Walmart อืม บ่รู้ว่าสิมีไซส์พอดีกับข้อยอยู่บ่เนาะ มีไซส์พอดีกับข้อยบ่ ซื้อส้ง เฮ็ดเวียกมา โอ้ย ปีนี้ส้งขาด เออ สี่โตห้าโตจนบ่มีส้งนุ่ง มื้อนี้ก็เลยมาหาเลาะเบิ่งก่อน ว่าสิได้อยู่บ่ อ่า อยู่บ่อนใดน้อบาดนี้ อืม อืมอืมอืมโอ้นี่ บ่อนผู้หญิงบ่แม่นติ <laughs> บ่อนผู้หญิง บ่อนผู้ชายอยู่ไสล่ะบัด โอ้ชะชะชะ
Yeah, and then we're gonna keep it at this angle though.
อืม อืมอืมอืม ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่อ้ามาฮอดแล้วบัดนี้ ไปเบิ่งนำกันเบิ่ง เออ อันนี้ก็แม่นโซนเนาะ โซนขายส้งขายเสื้อ มีครบเบิดเลย อืม ขายส้ง ส้งผู้ชายเนาะ โซนผู้ชาย โซนผู้หญิงมีครบเบิดเลย เออ เนาะ เอาเลือกชุดก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เลือกหาชุดหาส้งเสื้อ คิดว่าอันพอดีกับเราบ่ เอาโอเคบ๊ายบาย เอาหลังจาก เราได้ เครื่องครบแล้วสิไปจ่ายเงินแล้วบัดนี้ ไปเลาะหาบ่อนจ่ายเงินก่อน โอ้ยขาอันนั้นกล้องจักไปปาไว้ไส เหี้ยซ้ำ อืม เราสิไปจ่ายเงินแล้วบัดนี้ โอ้ คือว่าคนหลายแท้บาด ต่อคิวยาวแล้วบัดนี้ คนหลาย อืม เข้าโซนได้น้อบาดนี้ เสีย เลาะหาเบิ่งก่อนว่าจะเข้าบ่อนใดดี หาเข้าบ่อนคนบ่หลาย โอเค ได้บ่อนแล้วได้บ่อนแล้ว บ่อนนี้แหละคือแหละ อืม หลังจากเราได้เครื่องครบแล้วเราก็มาสิมาจ่ายเงิน เออ มาจ่ายเงิน อืม นี่ก็แม่นเครื่องเนาะ เครื่องที่เราซื้อมา